เราวิญญาณดีขึ้นผีมีทุกที่ค่ะตีหนึ่งถึงตีหนึ่งสิบห้าค่ะวันนี้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ
เวลามันน้อยมากเลยนะฮะ
น้อยมากค่ะก็วันนี้บอกได้เลยว่ามาฟังเพลงแรกของเราก่อนในวันนี้นะคะมาเลยมา
เป็นรายการรายการผีหรือว่าเทคครับเนี่ย
โทษทีค่ะ
มันมากเออโอ้โห
ประเดิมกันฮาๆนะคะเพราะว่าต่อจากนี้ไปเรื่องจะไม่ฮาแล้วนะคะเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่สัมผัสได้เสียงปรบมือต้อนรับคุณมิวจิตรประหลัดค่ะ
ครับ
ไม่มีใครเห็นฟังเสียงเฉย
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับผมผมมิวจิตรประหลัดครับ
คุณมิวคะก่อนที่จะเข้าสู่สายจากทางบ้านคุณมิวอยากทราบถึงชีวิตคุณมิวว่ามารู้เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณได้ยังไงอะคะ
ครับ คือผมมาเริ่มรู้ตัวตอนป สี่ ครับ
จาก
จากเพื่อนคนหนึ่ง
เขาเป็นอะไรคะ
ผมไปสัมผัสเขาครับสองมือไปสัมผัสเขาที่หลังเบาๆปุ๊บแล้วเขาล้มไปฮะ
ตอนสัมผัส
ตอนไม่ยังไม่โดนเขาไม่ล้มแต่พอสัมผัสเขาปุ๊บเขาล้มแล้วเขาก็แล้วเขาก็ว่าผมว่าทำไม
และตอน
ผมไม่ผลักเขาผมไม่ได้ผลักครับผมแค่สัมผัสเขา
แล้วเขาก็ล้มเอง
เขาล้มหน้าขมำครับ
อ๋อนี่คือ
ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อผมน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับพวกการสัมผัส
อ๋อถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกความลับเกี่ยวกับส่วนบุคคลนะคะ
อืม ครับ
วันนี้ค่ะมาแล้วสายแรกของเราชื่อชื่อคุณอะไรคะชื่อคุณอะไรคะ
ครับผมสวนหย่อมจอมแจ่มครับผม
คุณสวนหย่อมจำแจมคะ
ครับผมดีเจตุ๊ตุ๊
เล่าประสบการณ์ผีได้เลยค่ะ
ก็คืนนั้นเนี่ยผมจะย้ายบ้านไปจังหวัดอุดรธานีเอ่อผมได้ย้ายเข้าไปในบ้านหนึ่งพอตกดึกตอนสองทุ่มเนี่ยผมไม่ได้นอนเลยฮะ
อืม ไม่ได้นอนเลยเหรอคะ
ครับผมหลับครับผม พอผมหลับเนี่ยประมาณเที่ยงคืนปุ๊บ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาฮะ
เหตุสะดุ้งคือคือ
ผมเห็นชายร่างใหญ่ฮะเงาทะมึนทึมเลยกำลังยืนอยู่ที่ปลายเตียงของผมครับ
เอาละค่ะถามคุณมิวเลยค่ะเหตุการณ์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อยากให้คุณสนหย่อมตั้งสติดีนะครับ
ค่ะ
จากนั้นให้คุณสนหย่อมเนี่ยเอามือทั้งสองข้างเนี่ยไปยกปลายเตียงของคุณสนหย่อมนะฮะให้ชิดกับฝาผนังบ้านครับแค่นั้นเองครับผีก็จะไม่มาอยู่ที่ปลายเตียงอีกแล้วครับ
เอาแล้วถ้าผีไม่อยู่ที่ปลายเตียงก็ต้องอยู่ที่หัวเตียงสิครับ
ก็คุณก็ทำห้องให้เล็กลงครับให้ผนังของหัวเตียงและปลายเตียงนี่ผนังติดกันครับ
อ๋อ
แค่นั้นเองครับวิธีแก้ง่ายครับผมคุณสนหย่อมครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ง่ายมาก
คือคือถ้าเกิดว่ายืนปลายเตียง
ทำทาน ผีมายืนท่านถ้าติดผนังทั้งสองข้างเนี่ยผีไม่ได้ละ
ก็ไม่มีที่ยืนละ
ไม่ยืนจบเขาก็ต้องไปหาที่ยืนที่อื่นต้องไปหาเตียงอื่นแล้ว ส่วนใหญ่ผีจะไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลมีหลายเตียง